หนึ่งวันหนึ่งเหรียญหนึ่งความมั่งคั่ง กับช่อง Rich Moon Coin นะครับ วันนี้เรามารับชมในเหรียญที่ชื่อว่า TOKENFI หรือ Token ตัวนี้นะครับ ก็ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ศูนย์เก้าแปด นะครับ เหรียญตัวนี้ก็เป็นเหรียญที่เป็นเครือข่ายของ FLOKI นะครับ เกิดมาพร้อมกับโปรเจกต์ที่ชื่อว่า FLOKI Locker นะครับ จริงๆ คือเหรียญตัวนี้มี Pre-sale ออกมาแล้วโดดๆนะครับ แต่เพียงแต่ว่าตัวเหรียญเนี่ยไม่ได้ถูก อ่า ถูกออกมา Pre-sale หรือทำการโปรโมทนะครับ จริงๆ เหรียญน่าจะต้องเป็นทีมงานหรือคนวงในถึงจะรู้นะครับ ในระยะแรกเฟสแรกก่อนที่จะมี Pre-sale เหรียญตัวนี้นะครับก็หลักๆเนี่ย อันเนี้ยตอนนี้อยู่อันดับที่ สี่ร้อยห้าสิบสอง นะครับ แล้วก็ Market Cap อยู่ที่ สี่สิบ ล้าน สู้ Memeland ไม่ได้นะครับ ในเรื่องของ Market Cap แต่เสียดายตรงที่ Memeland เนี่ยปล่อยเหรียญออกมาเยอะ เราก็คง เราก็ Tokenomics นะครับ ตัวของเหรียญเนี่ย ก็มีอุปทานที่เยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัว Volume ราย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านนะครับ แล้วก็ตัวนี้มี Token Max Supply อยู่ที่หมื่นล้านนะครับ แล้วตอนนี้ปล่อยออกมาแค่พันล้านนะนะครับ ก็มีสิทธิ์ที่จะถึง หนึ่ง ดอลลาร์อยู่ ก็ผมก็คุยในกลุ่มของ จี อาร์ วี นะ เขาก็บอกว่าเหรียญตัวนี้มีโอกาสที่จะไป หนึ่ง ดอลลาร์ง่ายกว่าตัวของ Memeland ใช่ครับ แต่ในเรื่องของแรงซื้อคนรู้จักอะไรอย่างเงี้ย คือต้องพึ่งอีลอน มัสก์อย่างเดียว ถึงจะถึง หนึ่ง ดอลนะครับ ถ้าปัจจัยอื่นต้องรอไปก่อน ตัวนี้มีซื้อที่ไหนบ้างนะครับ Uniswap วี สอง KuCoin PancakeSwap นะครับ นะ ในแต่ละเวอร์ชันหาได้เลย BingX Open Ocean นะครับ แล้วก็ Orange X Bitmart นะครับ Uniswap วี สาม CoinW Super อี เอ็กซ์ Open Ocean Bitget นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ มาหน้าสุดท้ายด้วยกันนะครับ ตัวนี้ก็ ก็มีดูดูกับ อี เอ็กซ์ Market นะครับ ก็สามารถเข้าไปซื้อได้ตามช่องทางนี้เลย ตัวของสัญญาณนะครับ เป็นตัวของ บี เอ็น บี นะครับ แท็กก็เป็น Ethereum Ecosystem กับ Binance Chain นะครับ หลักๆก็ยังมีอยู่แค่นี้เนาะ ยังไม่ได้เห็นโปรเจกต์อะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับ ก็คล้ายๆกับเหรียญกาวเหมือนกัน แต่เรื่องของกำลังซื้อและคนรู้จัก อาจจะสู้มีมแลนด์ไม่ได้นะครับ ก็เทียบแค่อุปทานอย่างเดียวไม่ได้นะ มาดูของ etherscan dot io ด้วยกันนะครับ ตัวนี้มีประมาณ ห้าพัน Token ห้าพัน ล้าน Token holder ประมาณ สามพันแปดร้อยสิบหก คน total transfer ประมาณ ห้าหมื่นสามพัน แปลว่าใช้ได้นะครับ เหรียญนี้กระจายสู่เมาได้ดีพอสมควรดูจากอัตราส่วนเนาะ มาดูของ บี เอส ซี Scan นะครับ holder ประมาณ สามพันแปดร้อยสิบหก total transfer ประมาณ ห้าหมื่นสามพันแปดสิบสอง แล้วก็ ห้าพัน ล้าน Token นะครับ แบ่งกันอย่างละครึ่งนะครับ เรามาดูเรื่องของ Twitter ด้วยกันนะครับ เหรียญตัวนี้มีผู้ติดตามหลักหมื่นเองมั้ง หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อย คนนะครับ แล้วก็ติดหมุดไว้ที่วาฮาร่านะครับ แล้วก็เกิดมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เดือนเมษายนนะครับ เรามีผู้ติดกำลังติดตามอยู่ที่ เจ็ด following เอง ต่อมานะครับ เรามาดูตัวของเว็บไซต์ด้วยกัน นี่ก็จะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ตัวของเว็บไซต์นะครับ ก็มีเรื่องของ Market is Project นะครับ ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยประมาณ สิบหก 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 ล้านล้านนะครับ ใน Industry ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ Token Offer Following Solution นะนะครับ ก็อย่างอื่นไม่ค่อยมีอะไรนะครับ มีเรื่องของ AI ด้วย Generative AI for NFT ตัวนี้นะครับ ก็จะใช้ AI ในการทำ NFT ก็สามารถเข้าไปดูได้ตัว Viking Warrior นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นภาพเนี่ย คุณสามารถเข้าไปดูได้เลยนะนะครับ หรือเข้าไปติดต่อได้ ก็หลักๆเหรียญนี้ยังไม่เห็นเป็นรูปร่างนะครับ ว่าจะทำอะไรกับตัวของ FLOKI File Locker เท่าไหร่นะครับ ซึ่งรูปแบบเนี่ยคล้ายกับอะไรรู้ไหมนะครับ คล้ายกับ Bad Idea AI เลยนะครับ ดูเหมือนว่าจะต้องรอกระแส AI มานะครับ ของทางฝั่งของอเมริกานะครับ ที่จะเป็นกระแสอีกกระแสหนึ่งนะ เป็น AI เฟสถัดไปนะครับ ถึงจะเห็นภาพนะครับ ก็ข้อมูลไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากทุกคนที่จะติดตามด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับดังนั้นเหรียญตัวนี้เต็มสิบนะครับ ให้อยู่ที่สามนะครับ ยังไม่ถึงสี่ เสียดายเรื่องของคนถือน้อยไปหน่อย โอเคนะ ข้อมูลโดยทั่วไปมีประมาณนี้ แล้วก็ฝากท่านที่จะติดตามด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็หวังว่าหนึ่งเหรียญจะสร้างศักยภาพการลงทุนหรือความมั่งคั่งให้สำหรับคุณสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Bitget เว็บ สาม เปลี่ยนจาก MegaSwap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดานใต้